อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ หมอหมีเพิ่งทานข้าวเช้าเสร็จครับ เลยจะถือโอกาสนี้มาเล่าถึงนมที่หมอหมีดื่มเป็นประจำทุกเช้า ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ซึ่งก็คือนมโอ๊ตนั่นเองครับ นมทางเลือกสำหรับคนที่แพ้นมวัวและนมอื่นๆนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับในปัจจุบันนะครับมีผลิตภัณฑ์นมออกมาหลากหลายชนิดนะครับ ทั้งนมวัว นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ นมพิทาชิโอนะครับ แต่สำหรับคนที่แพ้นมวัวหรือว่าแพ้ถั่วเนี่ยไม่สามารถที่จะดื่มนมเหล่านี้ได้ เพราะว่าดื่มเข้าไปแล้วอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ขึ้นมาได้ครับนมโอ๊ตจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แพ้นมวัวและนมอื่นๆนะครับ แต่หมอหมีเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับว่านมโอ๊ตเนี่ยคืออะไรทำมาจากอะไรและมีประโยชน์อย่างไรบ้าง หมอหมีต้องบอกเลยครับว่านมโอ๊ตเนี่ยมีประโยชน์ที่หลากหลายมากๆนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนมโอ๊ตกันนะครับ นมโอ๊ตเป็นผลิตภัณฑ์นมที่ทำมาจากข้าวโอ๊ตนะครับ ดังนั้นนมโอ๊ตส่วนประกอบหลักๆก็คือข้าวโอ๊ตนั่นเองครับ ข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งนะครับ เป็นโปรตีนชั้นดี ไขมันต่ำ กากใยอาหารสูงนะครับ แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามิน และก็แร่ธาตุต่างๆมากมายครับ สำหรับคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับข้าวโอ๊ตสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าในต่างประเทศนะครับ ในแถบยุโรปหรือว่าในอเมริกาเนี่ยครับ ก็จะนิยมรับประทานข้าวโอ๊ตกันนะครับ โดยเฉพาะนักกีฬานะครับ เพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีเลยทานแล้วอิ่มท้องได้นานนะครับ หรือว่าบางคนก็จะนิยมรับประทานเป็นอาหารเช้า เพื่อให้มีพลังงานสามารถทำงานได้ตลอดวันครับ ด้วยประโยชน์ของข้าวโอ๊ตที่มีมากมายนะครับ จึงทำให้นมโอ๊ตนะครับเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้หมอหมีเลยจะมาบอกประโยชน์ ห้า ข้อของนมโอ๊ตนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าไอประโยชน์นมโอ๊ต ห้า ข้อเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับข้อที่หนึ่ง คนที่แพ้นมวัว แพ้ถั่ว สามารถดื่มนมโอ๊ตได้นะครับ การที่แพ้นมวัว แพ้ถั่ว เป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่เลยนะครับ คนที่แพ้โปรตีนนมวัว หรือว่าแพ้น้ำตาลแลคโตสในนมวัวเนี่ยครับ เวลาดื่มนมวัวเข้าไปแล้ว ก็อาจจะทำให้มีอาการท้องเสีย ท้องอืด ปวดท้อง ผื่นขึ้นได้นะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีอาการรุนแรงนะครับ มีอาการไอแล้วก็หอบเหนื่อยได้เลยทีเดียว คนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะดื่มนมวัว หรือว่านมผลิตภัณฑ์จากถั่วได้นะครับ นมโอ๊ตจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์ เพราะว่านมโอ๊ตเนี่ยไม่มีส่วนประกอบของนมวัวนะครับ ไม่มีส่วนประกอบของถั่ว ดังนั้นคนที่แพ้นมวัวหรือว่าแพ้ถั่วสามารถดื่มได้อย่างมั่นใจนะครับ ปลอดภัยไม่แพ้แน่นอนครับข้อที่สอง เป็นแหล่งพลังงานที่ดีนะครับ เพราะว่านมโอ๊ตมีส่วนประกอบหลักก็คือข้าวโอ๊ตนั่นเอง ซึ่งให้พลังงานที่ดีแล้วก็อิ่มท้องได้นานนะครับ เหมาะสำหรับเป็นมื้อเช้าสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาทานอาหารเช้านะครับ ดื่มนมโอ๊ตก็จะทำให้มีพลังงานนะครับ แล้วก็อิ่มท้องได้นาน สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดวันครับข้อที่สาม มีวิตามินและแร่ธาตุสูงนะครับ นมโอ๊ตจะมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง นะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองแล้วก็ระบบประสาทต่างๆในร่างกายของเราครับ นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมสูงนะครับ ปริมาณแคลเซียมในนมโอ๊ตเนี่ยเทียบเท่ากับนมวัวเลยนะครับ ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยสามารถดื่มนมโอ๊ตได้นะครับ ไม่ว่าจะเด็กก็ดื่มได้ครับ ผู้ใหญ่ก็ดื่มได้ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนก็สามารถดื่มนมโอ๊ตได้เพื่อบำรุงกระดูกให้แข็งแรงได้ครับข้อที่สี่ มีเบต้ากลูแคนนะครับ ข้อนี้เป็นจุดเด่นของนมโอ๊ตเลยนะครับ เพราะว่านมอื่นๆเนี่ยไม่มีเบต้ากลูแคนนะครับ เบต้ากลูแคนจะพบมากในข้าวโอ๊ตนะครับ ซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นพรีไบโอติกนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นอาหารสำหรับแบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับ และยังช่วยปรับสมดุลลำไส้ทำให้เราขับถ่ายได้อย่างปกติด้วยครับต่อมาข้อที่ห้านะครับ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ คอเลสเตอรอลเป็นไขมันชนิดหนึ่งนะครับ ที่พบเฉพาะในสัตว์เท่านั้น นมโอ๊ตทำมาจากข้าวโอ๊ตซึ่งเป็นธัญพืชนะครับ ดังนั้นจึงไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ และก็มีไขมันอิ่มตัวที่ต่ำมากๆ ดังนั้นคนที่เป็นไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูงสามารถดื่มได้นะครับ ช่วยลดไขมันในเลือดได้ครับ หมอหมีเป็นคนหนึ่งที่ดื่มนมโอ๊ตนะครับ เพราะว่าให้พลังงานดีและมีประโยชน์มากมายไม่แพ้นมอื่นๆเลยครับหมอหมีดื่มนมโอ๊ตยี่ห้อ goodmate นะครับ นมโอ๊ตยี่ห้อ goodmate ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และใช้ข้าวโอ๊ตเต็มเม็ดจากออสเตรเลีย ไม่มีส่วนประกอบของกลูเตน คนที่แพ้กลูเตนสามารถดื่มได้ ไม่เติมน้ำตาล ไม่แต่งกลิ่น ไม่มีวัตถุเจือปนนะครับ แล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสีย หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนทำกินเองที่บ้านเลยครับ หมอหมีจะดื่มนมโอ๊ตยี่ห้อ goodmate ก่อนไปทำงานทุกเช้านะครับ อืมต้องบอกเลยครับว่านมโอ๊ตยี่ห้อ goodmate เนี่ยนะครับ นอกจากประโยชน์ ห้า ข้อที่หมอหมีได้กล่าวไปแล้วนะครับ ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยครับ รสชาติเหมือนนมวัวเลย มีความข้นนะครับ ไม่เหลวเหมือนนมพืชตัวอื่นๆนะครับ และที่สำคัญก็คือไม่มีกลิ่นถั่วกวนใจครับ ซึ่งหลายคนแล้วก็หมอหมีเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกลิ่นนมถั่วสักเท่าไหร่ครับสรุปนะครับ นมโอ๊ตทำมาจากข้าวโอ๊ต คนที่แพ้นมวัว แพ้นมอื่นๆ สามารถดื่มได้นะครับ และเป็นแหล่งพลังงานที่ดีครับ ดื่มแล้วอิ่มท้องได้นาน อุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง แล้วก็แคลเซียมที่สูงนะครับ นอกจากนี้ยังมีเบต้ากลูแคนนะครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายครับ และที่สำคัญคือน้ำตาลน้อยนะครับ ไขมันต่ำ คนที่เป็นเบาหวาน แล้วก็คอเลสเตอรอลสูงสามารถดื่มได้ครับ ลองหามาดื่มกันดูครับ รับรองได้ประโยชน์แน่นอนครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ พิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส และก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับ สำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย